คนท้องสามารถฉีดโบท็อกซ์ได้หรือไม่คะ
ไม่ได้ค่ะ โบท็อกซ์เป็นสารพิษ ถ้าเกิดว่าเข้าไปในกระแสเลือดก็ทำอันตรายกับทารกในครรภ์ได้ค่ะ
แล้วคนท้องสามารถฉีดฟิลเลอร์ได้หรือไม่คะ
หมอไม่แนะนำให้ฉีดฟิลเลอร์ในระหว่างตั้งครรภ์นะคะ ถ้าสารฟิลเลอร์เนี่ยมันเข้าไปอุดตันในกระแสเลือด ก็จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ซึ่งเป็นอันตรายกับทั้งคุณแม่แล้วก็น้องค่ะ
คนท้องสามารถฉีดวิตามินผิวได้หรือไม่คะ
หมอไม่แนะนำค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในวิตามินที่ฉีดเนี่ยมีสารเคมีอะไรบ้าง ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายกับน้องได้ค่ะ
แล้วคนท้องสามารถเลเซอร์กำจัดขนได้หรือไม่คะ
ไม่ได้ค่ะ เลเซอร์กำจัดขนมีความร้อน ซึ่งส่งผลกับการเจริญเติบโตของน้องได้ค่ะ
คนท้องสามารถผ่าตัดศัลยกรรมได้หรือไม่คะ
ถ้าเกิดว่าเป็นการผ่าตัดที่จำเป็น สามารถทำได้ค่ะ ภายใต้การดูแลของคุณหมอ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการผ่าตัดที่ยังไม่จำเป็น หมอว่ารอไว้ทำหลังคลอดดีกว่าค่ะ
คุณแม่ที่ผ่านการศัลยกรรมหน้าอกมาแล้วสามารถให้นมบุตรได้จริงหรือไม่คะ
จริงค่ะ เทคนิคในการทำศัลยกรรมหน้าอกจะไม่มีการตัดท่อนมค่ะ ทำให้สามารถให้น้ำนมได้ตามปกติค่ะ